ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ MG Car Care Clinic นะครับ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญนะครับ คุณหวานนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองใช้กุญแจดิจิตอลกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราตามไปดูวิธีการนะครับ เดี๋ยวเราจะดูในคลิปกันนะครับ ที่เราสาธิตนะครับ เวลาเรา set up ยังไงนะครับ คุณหวานก็เดี๋ยวจะเป็นพิธีกรร่วมด้วยกับผมนะครับ ครับ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีการใช้งานกุญแจดิจิทัลที่มากับตัว All New MG ห้า นะคะ ในหน้าจอนี้ก็จะเห็นว่าเราล็อกอินเข้าไปใน Account ที่มีการผูกกับ All New MG ห้า อยู่แล้วนะคะ ก็จะเห็นสถานะรถยนต์ ซึ่งถึงแม้ว่ามันขึ้นผิดปกติ แต่ไม่เป็นไรมันคือเรื่องของระดับน้ำมันต่ำอยู่นะคะ ถ้าจะเข้าไปใช้ตัวกุญแจดิจิทัลนะคะ ที่หรือว่าภาษาอังกฤษ Digital Key ก็เข้าไปที่เมนูหลักนะคะ แล้วก็กดเลือกเมนูของตัวข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็จะเห็นว่ามีเมนูใหม่เข้ามาที่ชื่อว่ากุญแจดิจิทัลนะคะ เรากดเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอการใช้งานของกุญแจดิจิทัล ก็จะเห็นว่าพอเราเข้ามานะคะ ตัวกุญแจก็กำลังเชื่อมต่อผ่านบลูทูธกับรถ ทีนี้ที่เราเห็นเสียงที่เสียงปลดล็อกของรถก็คือเนื่องจากว่าเราเชื่อมต่อแล้วมันก็เลยออโต้เปิดให้เรานะคะ แล้วก็สามารถที่จะเห็นเมนูด้านล่างตัวรถนะคะ อันแรกคือล็อกหรือปลดล็อกก็คือปุ่มซ้ายของกุญแจก็คือเป็นล็อก ตอนนี้ถ้าเรากดล็อกไป มันก็จะสั่งล็อกรถนะคะ หรือถ้าเราจะปลดล็อกเราก็กดฝั่งขวา แล้วก็ในเมนูที่สองในการสั่งงานนะคะ ก็จะมีไฟส่อง slash เสียง ถ้ากดปุ่มซ้ายก็คือสั่งให้มันส่องไฟแล้วก็เปิดแตรนะคะ ลองดู หรือปิดไป อ่ะ มันก็จะเงียบค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือว่าหลังจากที่เราปลดล็อกแล้วก็เข้าไปนั่งในตัวรถแล้ว เราต้องกดปุ่มตัวสุดท้ายที่เป็น start stop หรือที่ชื่อว่า start เครื่องยนต์ กดตัวนี้เสร็จแล้ว เราค่อยไปกดปุ่ม push start ในรถ แล้วเราก็สามารถที่จะ start เครื่องยนต์เพื่อที่จะขับรถคันนี้ออกไปได้ค่ะ ทีนี้มันจะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เราสามารถที่จะแชร์กุญแจนี้ให้เพื่อนหรือญาติที่เราไว้ใจได้ว่าเราอยากให้เขาขับรถคันนี้ แต่เราไม่อยากเอา username password ของเราให้เขาไปใช้เลย แล้วก็สามารถที่จะใช้ฟังก์ชันข้างล่างที่มีชื่อว่าส่งกุญแจนะทีนี้เราก็มาดูว่าวิธีการส่งกุญแจให้เพื่อนเป็นยังไงนะคะ ก็คือกดปุ่มของส่งกุญแจนะคะ เข้ามาแล้วก็จะเห็นว่ามันยังไม่มีข้อมูลอะไรเลย ทีนี้เราสามารถที่จะกดปุ่มขวาบนที่มันชื่อว่าเพิ่มเพื่อเพิ่มรายชื่อของ Account ที่เราอยากจะส่งให้นะคะ ซึ่งเงื่อนไขที่เราจะส่งให้เพื่อนนะคะ เพื่อนคนนั้นหรือว่าญาติคนนั้นเขาต้องมีเบอร์ที่สมัครเป็น iSmart ไอ ดี แล้ว แต่ว่าใน iSmart ไอ ดี นั้นจะมีการผูกรถยนต์ MG หรือไม่ไม่เป็นไร ขอให้เขามีเบอร์ที่เป็น iSmart ไอ ดี ไว้ก่อนนะคะ ชื่อก็คือ คุณ ส่งให้ใครดีนะคะ เวลาที่อยากจะแชร์นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลย อย่างเช่นวันนี้ แล้วก็คือวันนี้คือวันที่เก้า ต่อไปคือเลือกเวลานะคะ ตอนนี้บ่ายสองห้าสิบสี่ เราเอาเป็นแบบบ่ายสองห้าสิบหกนะคะ เพราะว่าเวลามันต้องเป็นเวลาหลังจากปัจจุบันไม่ใช่เวลาก่อนปัจจุบัน แล้วก็เลือกเวลาสิ้นสุดนะคะ เป็นแชร์ให้ถึงพรุ่งนี้เลย อะไรอย่างนี้ แต่จริงๆ ถ้าเราอยากแชร์ให้นานกว่านี้ก็ได้ ขอให้ปฏิทินที่อยู่ในมือถือเราเลือกได้นะคะ ก็เลือกเวลาต่อ ให้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไป ทีนี้ตัวฟังก์ชันที่ให้สิทธิ์มันมีอยู่ สาม หลัก สามตัวหลักๆนะคะ ก็คือตัวล็อกปลดล็อก แล้วก็ตัวที่สองคือไฟส่องและเสียง สองตัวนี้คือเบสิก คือต้องให้ แต่ตัวสุดท้ายที่เป็นสตาร์ทเครื่องยนต์คือเราจะให้หรือไม่ให้ก็ได้ แต่สองตัวหน้าเลือกออกไม่ได้ อ่า ก็คือถ้าเราต้องการให้เขาขับรถสตาร์ทรถยนต์เราได้เราก็ต้องเลือกทั้งสามอันนะคะ แล้วก็เราสามารถเพิ่มแท็กได้ว่าเขาเป็นใครนะคะ อย่างเช่นเป็นเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานนะคะ ทีนี้ก็คือกดให้สิทธิ์ การให้สิทธิ์ก็ต้องใส่ตัวรหัสประจำตัวเหมือนเดิมนะคะ เพื่อยืนยันความเป็นเจ้าของรถ โอเค ได้รับแล้ว
หลังจากที่คุณหวานให้สิทธิ์ของอากุญแจดิจิตอลกับผมแล้วนะครับ ก็อย่างที่คุณหวานแจ้งไปนะครับ ว่าถ้าเป็นลูกค้า MG อยู่แล้วก็จะมี iSmart App แล้วก็มี Account นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลย ส่วนที่ไม่มี iSmart App ไม่ได้ยังไม่ยังไม่ได้เป็นลูกค้า MG นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ จาก Play Store กับ App Store นะครับผมแล้วก็ทำการสมัครนะครับ หลังจากนั้นก็สามารถให้สิทธิ์ Authorize ของกุญแจดิจิตอลได้นะครับผมอ่ะอันนี้คือของผมมี MG iSmart อยู่แล้วนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปก็คือว่าเราเข้ามาเหมือนเมนูหลักเราปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นหน้ารีโมทควบคุมนะครับ ก็เราก็ทำการย้อนกลับไปแล้วก็มาที่ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ เพื่อที่เราจะไปดู ฟังก์ชันของกุญแจดิจิตอลนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยครับเราแต่การที่เรากดเข้ามาตัวนี้ครับเราต้องมายืนอยู่ใกล้รถของเราและตำแหน่งรถ เช่นเราอาจจะจอดไว้ที่สนามบิน หรือจอดไว้ที่ลานจอดรถในห้างสรรพสินค้า แล้วเราได้ authorize key มาเพื่อที่จะนำรถขับไปนะครับ เราต้องเดินมาอยู่ในระยะ สิบ เมตรของตัวรถนะครับ แล้วเราจะเห็นสังเกตดูนะครับ ในหน้านี้มันจะแตกต่างไปจากของคุณหวานที่โชว์นะครับ อันนี้คือเราจะเห็นว่าเราได้รับอนุญาตนะครับ แล้วก็บลูทูธนะมีการเชื่อมต่อแล้วนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันก็คือที่คุณหวานได้แจ้งไปว่าผมได้ authorize จนถึงสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็มีระยะเวลากำหนดนะครับ ก็คือวันที่ เก้า เดือน เจ็ด นะครับ จนถึงวันที่ สิบ เดือน เจ็ด นะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมครับอ่าอ่าหลังจากนั้นเสร็จนะครับ ผมก็ทำการปลดล็อกรถนะครับ ก็สามารถปลดล็อกรถได้นะครับนะครับ อันนี้ก็รถทำการปลดล็อกรถแล้ว ถ้าได้ยินเสียงนะครับ ครับ ก็เราสามารถสั่งไฟส่องสั่งเสียงได้ก็กดได้เลยครับอ่าอันนี้คือพอดีเราเราทำการปลดล็อกรถแล้วเราปิดล็อกรถมันก่อนนะครับทีหนึ่งครับโอเคเรากดเสียงครับกดอีกทีครับก็หยุดนะครับอ่าหลังจากนั้นก็อ่าเราทำการปลดล็อกรถนะครับ เราเพื่อที่จะเข้าเข้าไปควบคุมการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็เข้าไปในตัวรถได้เลยนะครับ ผมตอนนี้เข้ามาอยู่ในตัวรถแล้วล่ะนะครับ ผมก็ทำการกดอ่าสตาร์ทได้เลยนะครับ
น้ำมันเชื้อเพลิงเหลือน้อย
ครับอ่า
กรุณาแวะเติมน้ำมัน
ใช่ อันนี้คือสิ่งที่เขาเตือนนะครับ เหมือนที่คุณหวานบอกว่าอ่าระดับน้ำมันเมื่อกี้ที่ดูในแอปพลิเคชันที่คุณหวานให้สิทธิ์มา คือว่าน้ำมันมันใกล้หมดเขาก็เตือนเราอะนะครับ ก็คือเป็นความอัจฉริยะของตัว iSmart App เรานะครับ กดสตาร์ทได้เลยอ่าตอนนี้เครื่องยนต์สตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือการได้สิทธิ์กุญแจดิจิตอลนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตาม MG Car Care Clinic ด้วยนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วเราก็สามารถใช้งานกุญแจดิจิตอลแล้วนะครับ ก็คือตามสิทธิ์วันเวลา หลังจากนั้นเขาก็หมดไปเองนะครับ ตามที่คุณหวานให้สิทธิ์ผมไว้คือระยะเวลา หนึ่ง วันในการใช้งานรถคันนี้นะครับ โดยที่ผมไม่ต้องมีกุญแจรถเลยนะครับผมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ